สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ โอ้ วิเคราะห์บอลพร้อมกันนะครับ สี่กลุ่มนะฮะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี พี นะครับ แล้วก็ วี สี่ นะครับ โอ้โห สนุกสนานเฮฮานะครับ อันนี้ห้อง วี หนึ่ง นะครับ ห้อง วี หนึ่ง ก็จะมีอ่า พีเตอร์นะครับ พีเตอร์นี่ผมก็ไปไปได้มาจากอ่าห้องกิจกรรมของ Winner แปดแปด นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ เราเป็นกลุ่มฟุตบอลที่ไปในทิศทางเรียกว่าทางเดียวกันนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ มีการวิเคราะห์ราคา มีการแนะนำการลงทุนนะครับ เราเรียกว่าการลงทุนนะครับ เราไม่เรียกว่าการพนันนะครับ ถ้าคุณชอบการพนันคุณไปที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ใช่ที่นี่ครับนะฮะ เราจะมีเทคนิคต่างๆนานานะครับอันนี้ก็ลุ้นคู่ไฮเดบลักกันอยู่นะฮะ ครึ่งหลังเปิดมา ครึ่งหลังเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับ ผมก็วางเทคนิค วาง วางเทคนิคในกลุ่มให้นะครับ ว่าเราจะไปราคาไหนอะไรอย่างไรนะครับ นี่นะฮะ ครับแหมมีคนแบบ happy ending กันไปนะครับเรามาดู วี สอง กันบ้างนะครับห้องละห้าร้อยคนนะฮะนะอ่า นี่ครับบรรยากาศของแต่ละห้องนะครับ ไม่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ห้องดีนี่อยู่สองห้องครับ วี หนึ่ง วี สอง นะครับเห็นไหมสนุกนะครับ สนุกลุ้นบอลไปในทิศทางเดียวกันนะฮะอ่ะไปดู วี สาม วี พี กันบ้างนะครับ ห้อง วี สาม วี พี นี้ก็จะเป็นห้องที่ผมเอาไว้เฉลย เฉลยคำตอบในตารางนะครับ เป็นห้องสำหรับอ่าพิเศษนะครับ ห้องพิเศษนะครับ ก็จะมีพี่จอนอยู่นะครับ พี่จอนนะฮะอ่ะก็จะมีพี่จอนอยู่ด้วยนะครับ พี่จอนนี่ก็หลายๆท่านในห้องฟุตบอลมหาสนุก วี หนึ่ง และ วี สอง ก็จะรู้จักกันดีนะครับ เจ้าของตำราจอห์นวิทนะฮะ ห้อง วี สี่ วี สี่ อยู่ไหน วี สี่ วี สี่ นะครับ ไป วี สี่ หน่อยนิดนึง อ่า นี่ก็เป็นสมาชิกหน้าใหม่นะครับกลุ่มเราก็เปิดฟรีนะครับ เปิดฟรีนะฮะ เข้าได้เลยนะครับ ทักมาหาผมนะฮะ ไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ก็เข้าได้เลยนะครับ แต่สำหรับ วี สาม จะเป็นสมาชิกที่มีรหัสนะครับ ยู เอฟ เอ็น จี เอ็กซ์ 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 นะครับ เป็น อ่า เรียกว่าเป็นห้องพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าพิเศษนะครับ สมาชิกพิเศษ คนพิเศษของผมนะครับ ก็ทักมาสอบถามความพิเศษได้นะครับ ของแต่ละท่านใครที่มีรหัสนะฮะทักมาสอบถามได้นะครับ ว่าใครจะอยากเข้าไปอยู่ วี สาม ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ อ่า ที่จริงพี่อนุศักดิ์นี่ก็ ก็ได้นะครับ ย้ายได้นะฮะ ถ้าพี่อนุศักดิ์ดูอยู่แล้วอยากจะย้ายก็ทักมาได้นะครับ อืม เดี๋ยวไปทำตารางแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศในกลุ่มสนุกนะครับ สนุกก็ผมบอกแล้วว่ามันเป็นกลุ่มฟุตบอลที่อยู่กันแบบมิตรภาพพี่น้องฮะ ไม่เหมือนกลุ่มอื่นแน่นอนในประเทศไทยมี ที่นี่ที่เดียวครับ สอนให้ความรู้นะครับ ก็จะมาติวกันทุกๆวันนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ผมก็จะให้โทรมาถามนะฮะ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ แคปลงไปก่อนนะฮะ แคปลงกลุ่มไปก่อนนะครับ อ่า นะครับ สำนักถังนะฮะ เอ็มกระบักนะ วันนี้ก็ไปกันหลายคนเหลือเกินนะครับ ผมก็จะเป็นคนทำตารางอันนี้นะฮะ ถ้ามาไม่ทันก็จะมาในรูปแบบรูปภาพไปก่อนนะครับ ก็แจกเข้าไป สอง สาม สี่ ห้า นะครับ วี วี นะครับ วี วี เป็นห้องเก็บตารางเก็บข้อมูลนะฮะ สำนักถังนะพี่เพชรนะครับ <laughs> เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ อ่า หายไปเลยนะ แหม มาบอลจบเลยนะครับ <laughs> ตามนี้นะฮะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็ทักมานะครับ ทักมา เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด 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 ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทร ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ ก็ทักมานะฮะ ตอนแรกเปิดให้เข้าฟรีก็ เอ่อ เข้ามาก็บางคนก็เข้ามาแบบไม่มีมารยาทก็มีนะ มาถึงก็มาลงลิงก์เว็บไซต์อะไรพวกนี้ ผมก็เตะออกทันทีเลยนะครับ ขนาดผมผมยังไม่ลงเลยนะฮะ ผมบอกแล้วว่าสอนฟรีครับ ให้ความรู้ฟรีๆฮะ อยู่กันแบบพี่น้องครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการอยากจะได้เว็บไซต์ดีๆไว้ใช้งานก็ติดต่อมาหลังไมค์นะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะออกสื่อนะ ของดีไม่ต้องพูดเยอะนะครับ สำหรับห้อง วี สาม วี พี นะครับ ก็จะเป็นสมาชิกที่มีรหัส ยู เอฟ เอ็น จี เอ็กซ์ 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 นะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มห้อง วี พี วี สาม ก็ทักแชทมาสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวนะครับ สำหรับคนที่มีรหัสแล้วนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีก็ต้อง เอ่อ ประมาณ ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งอาทิตย์ ประมาณหนึ่งเดือนนะ อ่า ผมถึงจะรับเข้ากลุ่มห้อง วี ไอ พี นะครับ หรือว่าอาจจะมีเงื่อนไขพิเศษมากกว่านั้นก็ลองมาสอบถามดูได้นะครับ โอเคครับ ตามนี้ครับ แวะมาทักทายฮะ ผมก็ไม่มีอะไรจะสอนใน YouTube แล้ว สอนกันหมดไส้หมดพุงแล้ว แล้วก็ สอนในกลุ่มซะมากกว่านะครับ สอนสมาชิกในกลุ่มมากกว่า หลักๆก็เป็นเรื่องของ อ่า การเดินเงิน การเดินเงินที่สำคัญนะ เพราะว่า ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครเขาสอน ไม่มีใครเขาบอก เพราะว่าส่วนมากเขา ไม่รู้ไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไง เขาจะลงทุนยังไงให้ อ่า เสียน้อย แล้วก็ได้เรื่อยๆ เสียยาก แต่ได้กำไรตลอดเรื่อยๆประมาณนี้ มันเป็นแนวทางการลงทุนที่ไม่เหมือนกลุ่มไหนจริงๆนะครับ โอเคฮะ ก็นะครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันนะครับท่านใดก็ทักมาแล้วกันเนาะอ่ะบอลคืนนี้ก็จะหมดแล้วเหลืออะไรมั้งเนี่ย เหลือเฮโรเคิลนะครับคงไม่ได้เล่นแล้วล่ะดึกแล้วพักมั่งนะที่เหลือก็จะเป็นบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับสำหรับท่านใดที่นอนดึกนะฮะห้อง วี สอง นี่ก็ ไม่หลับไม่นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอืม เนี่ยห้องละห้องละห้าร้อยคนนะครับ ห้องละห้าร้อยคนนะครับ แล้วก็ V วี สี่ ก็เพิ่งเปิดรับเดือนนี้นะ ใครมาใหม่ก็ไปอยู่ วี สี่ ก่อนนะครับ ค่อยๆขยับขยายนะฮะเราก็จะดึง วี สอง กับ วี หนึ่ง มาอยู่ วี สาม เป็น วี ไอ พี นะครับ อ่าเป็นห้อง วี ไอ พี นะฮะ Exclusive Exclusive นะครับมีเฉลยมีอะไรกันนะครับ อาจจะมีตัวพิเศษตัวอะไรเงี้ยเราก็จะมาพูดคุยกันในห้อง วี สาม นะครับ ก็ลองทักมาดูครับใครอยากเข้ามานะครับค่อยๆขยายค่อยๆขยับขยายค่อยๆย้ายห้องเรียนไปเรื่อยๆนะฮะ ยินดีต้อนรับเสมอครับผม เข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์นะฮะ ตามนี้นะครับผมสวัสดีครับ